ต้นนี้ครับ นี่กำลังจะไอ้นั่นนะมั้ง
หลังห่อเออโอ้โหแต่ผมเสียดายตรงที่ว่าถ้าเกิดมันเอาไอ้ใบที่เนี่ยนะไปทำอะไร
อืมใช่
อะไรได้อีกนี่มันมันมันได้เยอะเลยนะ
ครับ ผมเคยนะไอ้ผักกาดข้าวห่อเนี่ย
อ่า
ลิใบมันออก
อ่ะ
ไม่ต้องไปยุกยิกกับมันเลย
อ่า
ไม่โต
เอ้า
จริงไม่โต
เหรอ
ก็คนเรามันต้องศึกษาไปเรื่อยๆพี่
อ๋อถ้าไปเอาใบมันออกไม่โต
ไปยุกยิกกับมันไม่ได้เลย
ไปแตะไปอะไรไป
เออ
คอยดูเอ้ยแมลงกินไหมมัน
อืมใช่
อืม
อย่าไปจับมันให้ได้เลยนะ
ไม่ต้องไปจับมันปล่อยมันเลย
ครับผมเคยไปอีตรงนั้นผมปลูกไว้น้อยนึงผมไปลิใบอันเนี้ยออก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 
อ่าคือว่า
ไม่โตเลย
ไอ้ที่เราลิเนี่ยลิเนี่ยก็คือ
อยากอยากให้มันโป่งไง
อ่า
เอออยากให้มันโป่ง
ไม่ให้ไม่ให้มันทึบ
เออ
ก็คือว่ามันจะได้มีช่องว่างระหว่างมันจะได้เหมือนว่าเอ้ยมีพื้นที่โตโตเร็ว
ครับ เออนั่นแหละเออครับ
แต่ที่ไหนได้เป็นความเป็นความคิดที่แบบว่าผิดมหันต์เลย
ไม่โตเลย ไม่ได้การ ผิดผิดเพราะเราไปกระยุกกระยิกกระลากมันไง
เพราะ อืม
เหมือนแล้วนะ
มันก็เลยไม่ห่อ
โอ้มัน
แล้วมันก็ไม่โต
โอ้โหห่อยาก
เออ
นอน
เออ
จากธรรมชาติมันมันจะห่อ เลื่อนเวลาไปอีก
เออ เออ ก็เป็นเรื่องแปลกนะ
ครับ ก็ทดลองกันนะ
มันก็ต้องทดลองเนาะ
ครับทดลอง
ลองผิดลองถูกไป
อืม เพราะว่าเราเห็นมันเป็นเยอะไงมันเยอะใบมันเยอะเนี่ยอย่างเงี้ย
เออเออเอออ่าอ่า
อย่างเงี้ยมันต้องมีใบออกอีกเยอะนะ
ใช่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 
ก็กะหลีข้างหลังให้มันโล่งไง
มันจะได้มีพื้นที่
เออมันจะได้
มันจะได้โล่งเหมือนเราอยากอยู่ในที่โล่ง
เออ ครับ อืมนั่นแหละ
อยากจะช่วยมัน
โอ้โหไม่ได้
สรุปแล้ว
ไม่ได้เรื่องเลย
ยกแปลงเลย
เฮ้ยนั่นลองไป
เออ
มีมีไม่กี่ต้นหรอกตรงนั้นื
อ ม
เราถึงได้บอกไงเราค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆไง
อ่า ก็ไม่ได้หมายความว่าโอ้ยนะเชิงนี้จะปลูกกูแปลงอะไรจะประสบความสำเร็จหมดอย่างอย่างอันนี้ก็มันก็ก็มีบ้างที่ว่า
ไม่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  นี่นี่แปลงนี้นะผมปลูกไอ้
อ่า
ไอ้กวางตุ้ง
อ่า
กวางตุ้งไม่ขึ้นเลย
อ้าว
โละปลูกใหม่เนี่ย
ทำไมปลูกกวางตุ้งไม่ขึ้น
มันขึ้นมันกระล่อมกระแล่มมันขึ้นน้อยไง
เหมือนพื้นที่ไม่เหมาะกับผักอีกหรือไงเออ
เออผมก็ไม่รู้
ก็เราก็อันนี้เราก็ไม่เข้าใจได้แต่พอมาปลูกกับ
ไม่เข้าใจเออ
อ่าผักกาดขาวห่อ
ไอ้ผักกาด เออ
กับปลูกได้ดี
เออได้ดีให้มันเลย
เออก็ก็เป็นเรื่องแปลกนะ
เออ ครับแปลก
เอออย่างพื้นที่บางทีนะปลูกคะน้าได้ไปปลูกอย่างอื่นไปปลูกพื้นที่อื่นก็ก็ไม่ได้อีก
เออ ไม่ได้ ครับ
ก็เป็นเรื่องแปลกเนาะ
นี่พอโละปุ๊บผมก็จะใต้กวางตุ้ง
อ่า
ห้องเตะ มันสลับกันไงอันนู้นได้กินเดี๋ยวอันนี้ได้ออก
อ่า
พออันพอผักกาดข้าวต้นได้กิน
อ่า
ผมก็โละ
เราไม่ได้ปลูกทีเดียว
เออ
ก็คือว่าสลับกันไปทยอย
ว่าปลูกทยอยทยอยได้กินไปทุก
ทยอยไปได้กินไป
เออ
ว่า
ครับ
รอบนี้อันนี้รอบ
เออรอบนี้อันนี้
รอบต่อไปเป็นอันนู้น
ครับ นี่พออันนี้ได้กินปุ๊บเดี๋ยวชุดนู้นปลูกชุดนู้นได้กิน
ตื่นกี่โมง
ตีห้าผมก็มาขึ้นน้ำแล้วครับ
ตีห้านี่ต้องขึ้นน้ำละ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เออ
มันยอดมาก
แล้วแต่เขาจะให้เพราะว่าผมต้องต้องช่วยต้นไม้ไง
อ่า
ต้องรดน้ำตอนเช้าไง
อ่า
พอหกโมงนี้ต้องฉีดน้ำช่วยต้นไม้
ตีห้าเราก็ต้องตื่นละ
เออพอฉีดไส้กลัวแบบว่าน้ำไปถูกแล้วแดดมันก็ร้อนอย่างเงี้ย
อ๋อก็ทำให้น้ำร้อนอ่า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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะใบไม้
แล้วมันระเหยระเหยไวด้วยมันก็ไม่ไม่ได้เข้าทางใบ
เออใช่ ครับเออนั่นแหละ
แล้วเราเลิกเสร็จประมาณกี่โมงนะเนี่ยสมมุติเราเราตื่นตีห้าเนี่ยกว่าจะเสร็จทั้งหมดในกี่โมง
ฮะ ผมทำทั้งวันผมทำไปเรื่อยๆเออผมทำนู่นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
ทั้งวันเลย มันต้องเข้า
บางทีพ่ออเขาก็มาตัดหญ้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขาก็ตัดหญ้าช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ใจรักนะ
โอ้อย่างนี้เลย
มันต้องใจรักนะ
เออผมชอบผมชอบทำไรไง
มันต้องมันต้องชอบนะ
เออ
แล้วก็ต้อง
ครับ
มันก็ต้องรักด้วยเนาะ
ครับช่วงนี้มันไม่มีงานในไร่ไง
อ่า เอออ่า
มันอีกแปดสิบไร่ไง
อ่า
ขุดคนเดียว
อ่า
ขุดคนเดียวคนคนเดียวปลูกคนเดียวครับ
โอ้โห
ใครๆก็ยังว่าบ้ามาเนี่ย
โอ้ย
พอตอนเย็นกลับมาจากไอ้ขุดขุดมันแล้วเราก็มาขึ้นน้ำ
อืม
เราต้องทำวนเวียนอย่างนี้นะ
มันเป็นชีวิตที่มีความสุขนะ
โอ้ความสุขมากเลยที่ทำไรเนี่ยผมทำอู้มาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะ
เมื่อก่อนทำอู
เออไอ้ลงลงท้อ
สู้ทำไรไม่ได้ เออ
ผมไม่ชอบใจมันไม่รักไอ้พวกลงซ่องลงซ้อมเนี่ยใจไม่รัก
ใช่
แต่ถ้าทำอย่างเงี้ยให้ผมทำทั้งวันผมก็ทำได้
พอผมเห็นนะเชิงเนี่ยตื่นมาแล้วก็เช้ามืดแล้วก็เห็นอยู่ในไร่ตลอดเนี่ยบอกโอ้โหสุดยอดของยอดมนุษย์
ครับ เออผมใจมันรักไง
แล้วก็ เออ
ใจมันรักส่วนรัก
เออ
รักทำไร
ต่อให้ต่อให้ทำให้คนอื่น
รัก
เราก็ยังรัก
เออ
มันก็ทำให้เขาได้ดีเพราะว่าเราเรารักงานของเรา
อ่ะ ก็จริง ครับเรารักเออใช่ จริงนี่เรื่องจริงเลยพี่
สุดยอดมาก
ผมไม่ว่าไม่ได้ว่า ทำแบบว่าอะไรอะ
ของเขาทำทำไปเถอะเขาสั่งอะไรก็ทำทำไปเถอะ
เออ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 จริงจริงนี่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่
ก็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 ให้ให้มันผ่านๆไป สมมติผอบอกให้ถอนหญ้าก็ถอนถอนเถอะ
เออ เออนั่นแหละผมไม่มีอะไรผมเห็นไม่ดีผมก็จับทำ
เราก็ไป มัน
บางทีเขาเห็นไม่ดีเขาก็บอกเราเราก็ไปทำ
มันก็เลยเหมือนส่งผลให้อย่างผอท่านก็เมตตาก็แบบว่า
เออ
อ่านะเชิงทำตรงส่วนนี้ก็เด็ดไปค่ายไปกินได้เลยนะอย่างเงี้ย
ครับ เออนั่นนั่นแหละครับ
มันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบ
เออครับ
คือผมอึ้งผมเดินไปไปไปเผาไร่นะพอผมเห็นเดินมองเข้ามาผมไม่เคยเดินเลยนะตั้งแต่มาอยู่นี่เจ็ดแปดปี
เออ เออ ครับ เออ
คุณพระช่วยต้องใช้คำนี้นี่นี่ไม่ได้ว่ายอนะโอ้คุณพระช่วย
<laughs> ครับเออ <laughs>
มัน มันสุดบรรยายมันสวยมากนะมันมันมันโอ้โหเป็นพื้นที่ส่วนที่แบบ
เออ ครับ ต้อง ครับ
มันไม่ได้รกอ่ะ
เออครับ
มันมีช่องว่างมันมีระหว่างคือพูดถึงให้ผมเดาคือมีกระต๊อบสักหลังหนึ่ง
ครับ มีนะกลางไหลอ่ะ
เออโอ้โหมันแบบ
พอออกเขาก็ไม่อยากไปไหนเขาก็
<laughs>
อยู่หนังบอกว่าอยู่ในสวนมันเย็นดี
เออ เออ
จริงนี่เรื่องจริง
โอ้
นี่เรื่องจริงเลยพี่เอ้าจริงๆเรา
ตายตาย โอ้
จริงๆเลยแหละ
โอเค
เราทำไม่ใช่ว่าจะทำ ผมไปทำที่ไหนเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าโอ้กูเอาค่าแรงไปวันๆนี้ไม่เอา
เออ
ทำมันต้องทำให้เขาเต็มที่
แล้วเดี๋ยวเขาก
ครับ
็
ลอง แต่เขาพอออกก็พ่อมาช่วยกันคิดไง
อ่า
อันไหนดีไม่ดีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราก็มา
อ่าอ่าอ่า
ช่วยกัน
อ่า
แต่พอออกเขาจบไอ้นี้ด้วยไง
เกษตร
เกษตร
ผมเห็นแล้วเพราะว่าแกแบบโอ้โห คือ คือคนธรรมดาน้อยคนมากที่แบบ จะปลูกแล้วได้
ครับ
คือวางเขาเรียกอะไรนะวางมากอะเนาะ
เออ ครับ
วางมากของส่วนได้แบบว่าตรงนี้ควรปลูกตรงนี้ตรงนี้
เออ ครับ
คือมันถ้าไม่เรียนมานะผมพูดตรงๆว่าอื้อหือไม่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 ได้อย่างเงี้ย
อ่า ใช่ เขา เขาเป็นคนวางโครงการไงเออ
อ่า โอ้
แต่ทีนี้ว่าผมเห็นพื้นที่มันวางไงอย่างอย่างเงี้ยวางใช่ป่ะ
อ่า อ่า
เราจะปล่อยให้มันวางไว้ทำไมอ่ะ
ใช่
ปลูกผักไว้ดิปลูกผัก เนี่ยอีสามแปลงเนี้ยมันก็วางอยู่ทำไม
อ่า อ่า
อีตรงไหนวางๆเราก็ เติมเข้าไป
อืม
เติมเป็นผักไปกิน
โอ้ยแค่นี้ก็ อ่ะโอเคขอบคุณมากวันนี้โอ้โหอุตส่าห์ให้ความรู้ <laughs> เยอะเลย
ครับ โอ้โหไม่เป็นไรครับ